สวัสดีครับ ยิ้มแป้นพี่น้องเมื่อนี้ มากินข้าวนำกันเด้อครับ ข้าวเหนียวคือเก่า ถ้าไม่กินบ่เบิดดอกผม <laughs> อันนี้กินกับมีอัน แกงเห็ดปวกพี่น้อง ไปได้เห็ดปวกมาอยู่ในป่ายางโอ้ยทำนั้น อันอันผักก็มีแต่บักเขือกับบักแข้งนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็ แจ่วปลาร้า โยปลาร้าก็หันลิ้นกันกับว่าอันนี้ปลากระป๋องพี่น้อง กินข้าวด้วยกันน้ำกันด้วยครับ กินข้าวแรง อันข้างหลังอาจสิ <laughs> อาจสิโลกแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องบ่ได้จัดบ่ได้หยังล่ะธรรมชาติครับ <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน เอาพี่น้องทายนี่ว่าอันว่าผมจะกินหยังก่อนหมู่ นี่อีตาที่ไทยที่ตัวแดนเนาะ <laughs> ผมกินเห็ดปวกแล้วพี่น้องเพราะว่ามันได้เห็ดปวกนี่ อันก็เอามือกินธรรมดาเลยครับบ่ได้สั้นใส่ซ้อนให้เนาะอีสานบ้านเฮาเนาะนี่ครับ มาครับ อืม แซ่บๆพี่น้อง ตาลายคนเดียวนี่ ผ้าขาว ลูกเต้าเขากินเบิดล่ะ มะเขือจำเจียวพี่น้อง ไข่ครับไข่ไก่อะอะ มาพี่น้องข้าวแลงน้ำบัน แซ่บอร่อยอีสานบ้านเฮา หลากหลายอย่าง โทษด้วยครับบ่สุภาพคือว่าอะไรเนาะ ปลากระป๋องพี่น้อง ผู้เฒ่าจะกินได้แต่คำเนาะพี่น้อง บ่เก่งกับ ทิพทับนี่ก็นี่แล้ว อิ่มละ นะครับ ลูกเต้าเขากินดีเบิดแล้วครับเหลือแต่ผม กลับมาไม่ได้แต่ สวนยาง ขายยางพี่น้องกิโลละสองห้าบาท สี่โลร้อย ในเงินยกก็ได้บ่หลายล่ะ เด็กในจักเมียดมาหาเมียดเลย หาหกพันนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่หลายใส่หลาย เงินเก็บเราบ่มีหรอกครับมีแต่เงินกินนั่นแหละ ประหยัดจนเหลือที่ประหยัดแหละพี่น้องเอ้ย ประหยัดประหยัดโอ้สุดขีดประหยัดแหละพี่น้องเอ้ยใครเนี่ยมันมี คนอยู่ในเมืองเขาสิหาเห็ดหาหอนกินอย่างได้ แกงเห็ดปวก ไปกินเห็ดปวกน้ำใจเลยพี่น้อง กินไปน้ำเบาไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย่าไปตลาดไปนี่ก็ ไปแมททางยังเด้อพี่น้องเลยผมบ่ได้ไปตลาดแล้วผม อยู่ในป่ายางในหน้าเจ้าของล่ะ มื้อนี้ว่าสิไปล้อม ซื้อลวดน้ำมา ล้อมหน้าอยู่ ไปล้อมอะไรพี่น้องนะง้อควายเพิ่นมักง่ายเนาะ เพิ่นเลี้ยงควายเลี้ยงง้อปล่อยซักซ้าย คือว่ากับพิกันซื่อๆพี่น้องเลย ไปล้อมไว้ล่ะ บ่บอกเพิ่นล่ะเพิ่นเครียด <laughs> ลงทุนเอาเฮา บ่ตามกว่าพันสองพันพุ่นละซื้อลวดน้ำ อาจสิบ่แซ่บบ่นัวเลยเดี๋ยวเบิ่ง ผมว่าแซ่บอยู่แล้ว
เอาขาไปว่า
ในบ้านผมเฮ็ด แกงเห็ดปวก ใส่ อาลูกมากินนะ กับลูกโดดครับนี่ลูกโดด ใส่ใบติ้ว นี่กับลูกกินบ่ไข่ ไข่ไก่กินกับลูกครับ มาพี่น้องมามามา <laughs> มีส่วนบ่ อันนี้ก็ได้ว่างเที่ยงพี่น้อง ในบ้านเพิ่นต้มใส่ตู้เย็นไว้แล้วต้มมาซื้อนี่แล้วลวกแล้วต้มไว้แล้วว่า ไปกินเห็ดบวกละบาทเพราะว่าเห็ดปวกกิโลละสองสามร้อยเลยพี่น้อง ไปกินแล้วแล้วว่าสองสามร้อย ไปตัดหญ้าละมือกับเขาอะไรเนี่ย เร่งขั้นเร่งเครื่องตัดหญ้าแง้นแง้นแง้นอะไรมือซ่าอยู่พี่น้อง แซ่บๆครับน้อยนี่หน่อไม้ครับหน่อไม้หวานได้นี่ หน่อไม้หวานพี่น้อง หน่อไม้เต้นขับกองไฟกับ จืดเล่น หน่อไม้หวานจำแจ่วพี่น้อง แกงเห็ดปวก ใส่ผักติ้วผักติ้วก็หลังเฮือนเนี่ยฮะ บ่ได้ไปหาไกลแก ในโคกในป่าดอกผักติ้วก็เลย <coughs> อยู่หลังเฮือนนี่แหละครับ
อู้ขาตัวนี้
อืม
ขาใหญ่
เอาเลยลูก สมได้กินอยู่แล้ว <coughs> เห็ดปวกในสวนเจ้าของนะครับพี่น้อง เมื่อเช้าผมก็ลงคลิปแล้วล่ะผมเก็บเห็ดปวกตอนเที่ยงก็ได้อีกอยู่ตอนพบตัดหญ้า ก๊อกสอง ถือเลขสองเทื่อมือเช้านี่
สองสามเทื่อ
ถือเลขหยังพี่ ถือเลขขายยาง <laughs> ถือเลขกัน ไปกินเห็ดปวก ไปลูกอันไปเอาจีจีไป
จีจีน้ำเอื้อยไปเอื้อยเฮ็ดจีจีให้แหน่
<laughs> หลานน้อยก็เบิ้งแต่โทรศัพท์
ในกล่อง
บักโม่กินข้าวแล้วบ่
อืม
ปลาปองไว้มันเลย
อืม
หมากับบ่ หมากูเหมือนกินข้าวกับปลากระป๋องเขาก็นี่เด้ นี่กินบ่ติดปากก็บ่กินเด้
กับทอดไข่ทอดไข่ก็บ่กินเลยนะ
อืมมักหมูย่อเพิ่น บ่ได้ให้หัวอาหารคือเพิ่นดอกว่า เป็นหมาพันธุ์อีหยังบุญ ว่าเปิดดังได้ลูกเปิดค่อยๆลูก เปิดค่อยๆความจริง
ชิวาวากับพุดเดิ้ล
คือว่าเขาเพิ่นเดินผสมกัน ออกมาเป็นอย่างบุญ <laughs> แห้งเจ้าของแห้ง เปิดค่อยๆคนเก่ง
แห้งคักเลยมาเฮือนสวบขา
อืม บ่ได้ว่าแห้งเฮือนบ่เอิ้นซื้อบ่ได้ได้หมากูมื้อ เป็นเสเสนบ่ฮู้จักเด้ครับ เอิ้นซื้อมันหมากูมันบ่ฮู้จักเสเสดอกพี่น้อง ไปเซนะเซนะนี่บ่มีทางฮู้จัก เอิ้นซื้อ มาสองสามสองสามเทื่อ เอิ้นซื้อเงียบ ว่าบ่ได้เวลาอันสมควรนะบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ผมก็ หยุดคลิปไปซ้ำนี้แล้วพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งคนกินข้าวอัน <laughs> ตาแก้วก็บ่เคยจักเทื่อละคลิปกินข้าว ไปถ่ายลองเบิ่งกันหน้าว่ะ <laughs> บ่เคยเฮ็ดคลิปกินข้าวจักเทื่อ <laughs> มาเด้อพี่น้องทั้งร้อยเอ็ดสารคามสปป.ลาวเพิ่นเฮงหลายดอกว่าเฮ็ดปวก <laughs> กาฬสินธุ์ก็หลาย บอกก็อิ่มเลยเด้อล่ะกินว่า <laughs> กินเข้าไปนำเว้าไปนำมาลมเข้าท้อง <laughs> ก็ให้อยู่ดีสำบายเด้อพี่น้องเอ้ยไปตลาดตะลี่ก็ใส่แมสใส่อีหยัง เจลตะล้างมือไป เฮ็ดตามมาตรการทางรัฐทางอสมเพิ่นว่าล่ะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยร่วมด้วยช่วยกันในยุคนี้พี่น้องเอ้ย เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะครับผมไปละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ